เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรถตู้นะเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะ เป็น MPV ขนาดใหญ่ ใครที่หาอยู่ราคาไม่ถึง 600,000 บาท นี่เลย คันนี้เลยที่เราจะพามาชมนะคะ เป็น Volks Caravelle ปี 2013 เครื่อง 2,000 ดีเซลนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า ได้สีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้ว ไฟใหม่แล้วหน้าใหม่แล้วนะคะ เซ็นเซอร์หน้าก็คือโอ้โหหลายจุดค่ะ 4 จุดเลยเนาะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทุกอย่าง LED ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ ตัวนี้ด้านข้างตัวรถไม่ว่าจะเป็นแม็กไฟเลี้ยวนะคะ ยางใหม่นะคะ ยางดันลอปอย่างดีเลยเนาะ เป็นเบาะ VIP เนาะ ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็ตรงกลางจะมีกระจกกั้นนะคะ เบาะ VIP 5 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้ 6 ที่นั่งฝั่งนี้ได้ แล้วก็ 7 ที่นั่งฝั่งนี้ได้ด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านั่งสบาย ตัวนี้จะเป็นม่านนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรอบคันให้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ เราสามารถทำเครื่องเสียงร้องคาราโอเกะกดทีวีตรงนี้ได้ แล้วก็แอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ราวทั่วตัวรถเลย ส่วนประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าประตูดูดทั้งสองฝั่งเลย เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ใครที่หาอยู่ราคา 599,000 บาทกับ Volks Caravelle คันนี้ ผ่อนได้สูงสุด 72 เดือนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ดอกเบี้ยถูกลูกค้าเครดิตดีก็ได้ดอกเบี้ยถูกนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีกล้องรอบคันให้เรียบร้อย ด้านหลังเบาะของเขาอันนี้จะเป็นเบาะพิเศษก็ทำขึ้นมาแบบว่าทำพิเศษเลย แต่สามารถปรับเลื่อนได้นะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ด้านหน้าก็จะเป็นคอนโซลพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้ปกติเลย แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสลูปเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ เป็น moonroof ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านี่เลย ไฟทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติคอนโซลด้านหน้าเบาะเนาะ แต่ว่าเบาะคนขับจะใช้แบบมือปรับนะคะ นี่ค่ะ ปรับขึ้นปรับลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังพวงมาลัยปรับได้ทั่วทุกทิศทางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้เนาะ อันนี้เวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บเราจะร้องคาราโอเกะทุกอย่างที่วงทีวีอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราลองเอากระจกลงนี่เลยค่ะ มันจะมีปุ่มของเขาด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับเบาะนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า ตัวนี้พี่หนูกดนี่ มันจะเป็นที่วางเท้าเวลาเรานอนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะปรับขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวห้องเครื่องกัน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนเนาะหม้อน้ำต่างๆนะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีแตกแบตเตอรี่ใหม่นะคะรถการันตีบอดี้ตัวถังไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมนะคะ อันนี้ให้เห็นแบบว่าสภาพแบบ clean ๆเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้เก็บงานนะสำหรับวันนี้ฝากโฟล์คคันนี้ไว้ด้วยนะคะ